สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาฟังดวงสำหรับคนเกิดวันพุธ แบบละเอียดทุกด้าน การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และเคล็ดเสริมดวงใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน
คนเกิดวันพุธ ปีนี้มีโอกาสและความเปลี่ยนแปลงมากมาย ฟังให้จบ เราจะบอกทุกมิติให้คุณนำไปใช้ได้จริง
ส่องดาวฟังดวง อ่านดวงเข้าใจง่าย ใช้ได้จริง
ภาพรวม ดาวพุธเป็นสัญลักษณ์ของสติปัญญา การสื่อสาร และความคิดสร้างสรรค์ คุณมีพลังในการวิเคราะห์ แต่บางครั้งก็อาจคิดมากเกินไปจนเครียดง่าย
การงาน งานของคนวันพุธเหมาะกับงานที่ต้องใช้ความคิด การวางแผน การสื่อสาร หรือสร้างสรรค์ไอเดีย งานด้านการตลาด การเรียน การเขียน หรือการพูดต่อหน้าผู้คนจะโดดเด่น การเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ต้องระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย โดยเฉพาะเรื่องของฟุ่มเฟือยและความอยากได้ อย่าลืมจัดสรรเงินออม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ และลงทุนในสิ่งที่ศึกษาและมั่นใจ
ความรัก ความรักคนโสดมีเกณฑ์เจอคนที่น่าสนใจ ผ่านการเรียนหรือการทำงาน ส่วนคนมีคู่ต้องใส่ใจการสื่อสาร ลดความเครียดและความเข้าใจผิด จะทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น
สุขภาพควรระวังเรื่องระบบทางเดินอาหารและความเครียดสะสม การออกกำลังกายเบาๆ เช่นโยคะ หรือเดินเล่นทุกเช้า จะช่วยปรับสมดุลร่างกายและจิตใจ
โชคลาภและจังหวะดี เดือนกันยายนถึงพฤศจิกายน เป็นช่วงที่คุณจะได้ผลลัพธ์จากความพยายามก่อนหน้า เดือนธันวาคม ช่วงเวลาที่เหมาะกับการเก็บเกี่ยวผลกำไร หรือได้ของขวัญพิเศษจากคนรอบข้าง
เคล็ดเสริมดวง ใส่เสื้อผ้าโทนสีเขียว ฟ้า พกหินอาเวนชูรีนหรือเอเมอรัลด์จุดเทียนหอมกลิ่นสมุนไพร และฝึกหายใจลึก ห้า นาทีทุกเช้า
checklist เจ็ด ข้อดังนี้ ข้อ หนึ่ง กำหนดเป้าหมายสัปดาห์ละหนึ่งเรื่อง ข้อ สอง ออมเงินก่อนใช้ ข้อ สาม ออกกำลังวันเว้นวัน ข้อ สี่ จดบันทึกความรู้สึกขอบคุณ สาม ข้อต่อวัน ข้อ ห้า ลดคำพูดแรงๆ ข้อ หก นอนให้ได้ เจ็ด ชั่วโมง ข้อ เจ็ด ทำบุญช่วยเหลือผู้อื่นเดือนละครั้ง
สรุป คนเกิดวันพุธ ถ้าใช้ความคิดและการสื่อสารให้เป็นประโยชน์ จะพุ่งแรงทั้งงาน เงิน และความรัก แต่ต้องรู้จักพักผ่อนและจัดสรรเวลาให้เหมาะสม ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ เกิดวันพุธ เพื่อรับพลังดีๆ
ส่องดาวฟังดวง ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันค่ะ